เบิ่งครับไอ้นี่คืองานลอยกะทงนะครับของหมู่บ้าน บ้านนาคำครับ อำเภอสว่างวีระวงศ์ครับตำบลแกงหลวงครับ ย่างเขาข้างหน้าข้างในครับเมาเลยครับผม โกยอดเมาเลยครับ ย่างดอกข้างนอกย่างดอกไปรอมาครับมา เก็บขาเก็บเอวเลยครับ <laughs> เงินหลาย เบิ่งครับก้นนั่นแน่นเลยครับ บ่ต่ำกว่า30ก้นรักเป็น รักหมื่นหมดนะครับ ก้นไหนครับขึ้นเนี่ย โมเขามีแต่เขามาลอยกะทงกันมีครูวัทุกคนเนาะยังแต่โกยอดเนี่ยครับเอ้ยเงินหลายยังวะ ในงานนี่ เบิ่งครับ ตะกิดสาได้ว่าไปมีครูไหม เบิ่งดิล่ะ ไปย่างมาย่างครูวัทุกคนแม่ไอ้ เขาก็ยอดถามว่าน้องร้อยครูร้อยกะทงไรครูย่างว่าซั่นเขาว่าโอ้ย ไอ้โอ้หมอกับน้องแม่เขาว่า ก็ยอดหน้าตาบ่ดีคือว่าเนาะครับเนาะ ครับคนได้เลยครับ ไปครับผ้ายางโซ่นางยางหาหนาหานครับ มาครับหลานสาวเลยครับเด้อมาครับหลานสาวเลย แต่ว่าในใจน่ะมา นัดกันครับ ผู้สาวนี่ครับผู้สาวมาวงปล่อยครับ วันนั้นกับผู้สาวแต่ว่าผู้สาวหากันวงปล่อยครับวนวายบ่ปวดเลย
อยู่ตลาด
วงปล่อยก็สิแต่งอ่อนตัว <laughs> ใช่ไหมครับ นี่ครับงานไอ้ประเภทนี้การลอยกะทงครับของภาคอีสาน
ขณะนี้เรียนเชิญโปงลางนะครับคณะโปงลางเตรียมตัวด้านหลังเลยนะครับ
เหลือเวลาอีก2 นาทีค่ะสำหรับรอบที่1มีอีกไหมคะ รอบที่1จะหมดเวลาแล้วนะคะรางวัลนี้จะเป็นรางวัลขวัญใจ เราชาวตำบลแก่งโดมค่ะ มีอีกไหมคะ ดอกไม้นะคะจะหายทางด้านซ้าย 1 ดอก 1 คะแนนนะคะ
ถึงร้านสาวให้เลยครับ ร้านสาว
เดี๋ยวให้เวลาอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าอยู่ตรงด้านซุ้มดอกไม้นี่ก็คือเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวให้เวลาอีกค่ะ มีอีกไหมคะ อย่าให้น้อยหน้านะคะ ไป อ่ะ งั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้นางงามของเราโชว์ตัวอีกสักหนึ่งรอบนะคะ
หมายเลขหนึ่ง
เชียร์เบอร์ไหนสามารถ
ย่างเกี่ยวครับ
หาให้รางวัลได้นะคะ ส่งเสียงได้นะคะ
ไป
ขอเสียง หมายเลขหนึ่งหน่อยค่ะ ใครเชียร์หมายเลขหนึ่งเอ่ย
ครับ
เชียร์หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งอยู่ฝั่งไหนคะ
หมู่ 12หมู่ 12 ครับผมหมู่12
ให้คะแนนกองเชียร์ด้วยดีไหมคะ
โอ้ยผู้สาวเก่าตัวนี่
หมายเลข 2เดินตามกันเลยนะครับ
คืออ้วนเลยวะเสมอ
ขอเสียงกองเชียร์หมายเลข2หน่อยค่ะ
น้องชมพู่นะครับจากหมู่5นาตาชาสอนพินิจนะครับ เว้นระยะนิดนึงแล้วก็หมายเลข3ตามไปเลยครับน้องเบนซ์นะครับ
ขอเสียงกองเชียร์หมายเลข3หน่อยค่ะ
หมู่1ครับหมู่1ผู้กำนันนะครับ
ส้มสาวครับพูดส้มว่าส้มสาว
เดี๋ยวจะเรียนปรึกษาท่านคณะกรรมการให้คะแนนกับเสียงกองเชียร์ด้วยดีไหมคะ หมู่ไหนเชียร์ดังเอาไปรวมกันด้วย
ได้
ขอเสียงกองเชียร์หมู่4หน่อยค่ะหมายเลข4 ขออภัย
หมายเลข 4 ครับ
ประกอบนั่งนพมาศครับ
ค่ะหมายเลข 4 ค่ะ
น้องน้ำทิพย์นะครับจากหมู่10 ครับผม
สาวอะไรก็ต้องครับ
น้องน้ำทิพย์หมายเลข4หมายเลข5นะครับ
ขอเสียงกองเชียร์หมายเลข 5หน่อยค่ะ
อย่าต่อขากันล้มเลย อย่าต่อขากันล้มเลย
หมายเลข 2 ระดาคำนะครับน้องอ้อยนะครับ